เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับ วันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทางหน้าจอ SMM TV นะครับวันนี้แม้จะมีม็อบ นะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค
ครับ
ต่อการจัดมวย แล้วก็ประเดิม ศึก ชื่อศึกใหม่
แต่โปรโมเตอร์คนเก่า
คนเก่า
ขวัญใจคนเดิมหรือเปล่า
ถูกต้อง นะศึกชูเจริญมวยไทย
ครับ
นะชื่อเก่าก็ดาวรุ่งชูเจริญศึกเดียวกัน
ครับของอั้งม้อครับกระบี่ผมแดงชูเจริญระวีรามวงศ์ครับ นัดประจำวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2556 ครับสดสดร้อนๆจากเวทีมวยราชดำเนินมาสู่สายตาผู้ชมทาง SMM TV คู่แรกครับเป็นคู่ที่ 4 ของรายการ ณัฐวุฒิ ศิษย์นพเก้าครับวันนี้ขึ้นมาเจอกับไอยรา ต.วีระชัยครับ คู่นี้ชกกันในพิกัด 116 ปอนด์ครับ
116 ปอนด์ณัฐวุฒิ ศิษย์นพเก้านี่สกลนคร
ครับ
นะครับส่วนไอยราอุดรธานี
ใกล้ๆกันนะครับจังหวัด
ใกล้เคียงกัน
ครับนี่ครับคุณบุญเสริม กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับวันนี้กรรมการธานินภูมิผิว
เอาละครับณัฐวุฒินี่เป็นมวยมาแทนไอยรามวยในรายการ
ครับ
แล้วก็มาเก็บตัวอยู่ที่เอกบางไทรแต่ หลักๆแล้วก็ซ้อมอยู่ที่อุดร
ครับ
นะครับเคยต่อยเป็น เขาบอกว่าเป็นรองคู่เอก SMM TV มาแล้ว
ใช่
แต่เป็นคู่เอกเลยแหละไม่ใช่รองคู่เอก
คู่เอกใช่ ก็สำหรับทางด้านณัฐวุฒิครับ3ไฟต์หลังล่าสุดก็ชนะคะแนนมนัสชัยชอรุ่งโรจน์นะครับแพ้คะแนนให้กับฉัตรทิวปอมงคลทรัพย์ ไฟต์ล่าสุดครับชนะคะแนนดูเบาศักดิ์ชัยโชติในที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาส่วนทางด้านของ ไอยราครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน เพชรสมุทรทอนิยมสุขนะครับ ก็นู่นแหละครับล่าสุดเลย เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมปี 55 และไฟล่าสุดครับ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ชนะน็อกเหนือลิขิตจอจิรวัฒน์ในยกที่ 3 ครับ
ครับ เตะซ้ายมาครับณัฐวุฒิขวา มวยมาแทนสถานการณ์ในยกแรกยังดูครับ ยังไม่มีใคร
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
เอากระจับนะโดดโยงเลย
<laughs> โอ้โห ณัฐวุฒิ
นะอ้าวเจ็บเลยครับแบบนี้ ลงไปดูก่อนครับ ไปโดนกระจับอ้าวมาใหม่
ครับผมแม่มีเสียงปรบมือเลยครับ
โดนที่โดดโหยงเลยฮะ <laughs> เจ็บนะ เขตปลอดอาวุธตรงนั้นนะ ต้องระวังให้ดี มาว่ากันต่อครับ
อายาลานี่ก็ ถีบนำก่อนแล้วครับ โอ้ยมีหมัดครับณัฐวุฒิ
มวยสูงยาวกว่าเห็นชัด สำหรับอายาลาเอาลูกนี้ลื่น เวทีลื่นนะ เดินต่อครับณัฐวุฒิ ทีมมานำแข้งขวาตามไป ว่ามีสวนมาเหมือนกันอายาลา นี่ครับอาศัยรูปร่างให้ได้เปรียบครับ
โอ้พยายามเตะเจาะยางครับณัฐวุฒิอายาลายังเฉยแม่ พยายามจะเข้าไปแทงเข่าครับ แม่หมดยกที่สองครับ
ผ่านไปแล้วครับ2ยกสถานการณ์อยู่ที่อายาราได้เปรียบ7-4
ครับ
ต้องมาดูแล้วครับ เอาครับยกที่3มาว่ากันครับยก3อายาลายังเดิน แล้วถีบนำด้วยครับ
เอาละครับแม่ ณัฐวุฒิเตะเข้าไปครับอายาลาเกี่ยวขาได้แล้วก็เตะตัดล่างล้มลงไป พยายามวางแข้งดักอยู่ครับอายาลาเข้าในแล้ว พยายามหาจังหวะครับแม่หาไม่ได้ครับ มาว่ากันใหม่ครับกลางเวที เอาละครับแข้งกับแข้งแม่แต่จังหวะสุดท้ายนี่
เทลงไปได้ฮะ
ล้มด้วยกันทั้งคู่เลย
เดินมายาระโดนแข้งขวา โอ้โห
แม่ เน้นครับเน้นเจาะยางเลยครับที่ต้นขาทางด้านซ้ายนะครับ แต่อายาลาต้องระวังครับโดนบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ
มีสะเทือนนะ
แม่มีหมัดเข้าใน หาจังหวะกันอยู่ครับ กรรมการธานินต้องแยกครับ ไม่ชัดเจนแต่จังหวะนี้นี่แหละครับ ณัฐวุฒิไม่ปะทะครับพยายามดันออกอุ้ยโดนลูกถีบของอายาลาล้มเลยครับ
ดีต่อครับ ล็อกในล็อกในเอล่าคีบได้แล้วครับตี ณัฐวุฒิพยายามจะโต้ตลอดนะครับพี่แป๊ะ
ครับแต่ล้มบ่อยเหลือเกินครับณัฐวุฒิ แต่ก็ยังเดินเข้าหาครับ วางแข้งไปอีกทีหนึ่งมีโต้ครับมีโต้ ไม่ปล่อยให้ทำฝ่ายเดียว นี่ครับแม่แข้งครับ แข้งมาก็คืนด้วยเข่าครับไอยาลา สู้ในเหมือนกันครับ
เอาละครับเดินต่อครับณัฐวุฒิเตะซ้าย จับในขวางไว้อายาลาดันเสียบแม่กรรมการธานินต้องแยกครับจังหวะนี้ เอาว่ากันใหม่
อ้าวได้เหมือนกันครับโอ้โหปลายยกที่3นี่ณัฐวุฒิมาได้ครับ ไอยาลาก็ยังชูมือมั่นใจเหมือนกันครับ หมดยกนี้ครับ เสมอไหนเสมอกันแหละครับ
ครับ
ก็ต้องมาดูครับ ยกที่4นี่ต้องดูดีๆครับ บทสรุปมียกนี้แหละครับ วันนี้ เก็บยอดค่าผ่านประตู 508,580 บาทครับ
ครับ
ชาวต่างชาติวันนี้141คน มาชมครับยกที่4จับตาดูดีๆครับ มีบทสรุปในยกนี้แหละครับใครอยู่ใครไป ต้องติดตามครับ สถานการณ์3ยกนี้คู่ขี้สูสีกันครับยกนี้ ลองดูครับเกิดอะไรขึ้น ดักด้วยเข่าครับณัฐวุฒิ พยายามตีเข่าสู้แล้วครับ เดินเข้าหาครับณัฐวุฒิ อ้าวไปง่ายๆเลยครับโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับ
น่าจะเป็นศอก
โอ้โหโชะเดียวเลยฮะ
ชูให้แฟนมวยดูเลยครับว่าเป็นศอกครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกสักครั้งครับ แต่ยังไม่ฟื้นเลยครับไอยาลา ก็เป็นอันว่าครับทางด้านของเดี๋ยวดูกันครับ
ว่า
นี่แหละครับโอ้โหแหวกกาดเข้าไปเลยครับ ทัดมาลาแหวกกาดเข้าไปเลย โอ้โห เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ ป้าเข้าไป โอ้โห
เต็มเต็มนะครับ
ครับผมเข้าไปเลยครับใต้คางเสยปลายคางเข้าไปเลยครับ แหวกกาดเข้าไป ก็เป็นนั้นว่าครับทางด้านของ ณัฐวุฒิ